มาที่ Xim Condo ทั้งทีและอยากชวนเพื่อนๆมาชมห้องตัวอย่างของที่นี่ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าแพมชอบมาก ห้องเขาสวยและทำเลก็ดี
อยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้สถานีพระประแดง คอนเซปต์ของโครงการเขาเป็นแบบ A New Mix Lifestyle Condominium คือเป็นคอนโดที่สร้างบรรยากาศให้ work life balance ได้มากที่สุด มีทั้งมุมทำงานแล้วก็ facility ต่างๆ ที่ช่วยให้ผ่อนคลาย แถมยังเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยมากๆเลยทุกคน บอกเลยว่าครบจบ เดี๋ยวแพมขอพาไปชมห้องแรกกันเลยค่ะ เป็นห้อง Extra Loft One Bed ขนาด สามสิบจุดห้า ตารางเมตร ห้องสไตล์ loft สุดหรูมีชั้นลอยและเพดานสูงถึง สี่จุดเก้าห้า เมตร ส่วนตัวแพมชอบมาก เพราะมันทำให้ห้องเราดูโปร่งโล่งสบาย และความพิเศษของที่นี่คือเขาให้ของแถมมาแบบจุกๆ ทั้งชุดครัว ตู้แขวนลอย ฐานเตียง ชั้นวางของ ชั้นวางทีวี ตู้เสื้อผ้า รวมไปถึงกระจกกั้นห้องและโต๊ะทำงานก็มีมาให้ ถัดมาอีกหนึ่งห้องที่แพมชอบไม่แพ้กัน เป็นห้อง Simplex One Bed ขนาด สามสิบจุดห้า ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องนั่งเล่น และยังมีระเบียงกว้างแบบนี้ด้วย ชมวิวแม่น้ำได้แบบจุใจไปเลย แพมว่าห้องนี้เขาออกแบบมาได้แบบลงตัวมากๆ ส่วนตัวแพมชอบที่เขาใส่ใจให้กระจกกั้นห้องมาให้แบบนี้ กันกลิ่นตอนทำอาหารได้ดีเลย บอกเลยว่าของแถมสำหรับห้อง type เนี้ยก็จุกไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่เก็บเสื้อผ้าได้เยอะ ฐานเตียง ชุดครัว ตู้แขวนลอย ชั้นวางของ ชั้นวางทีวี และตัวเครื่องแป้งก็มีมาให้หมด ใครมองหาห้องสวยๆทำเลดีๆแบบนี้ ติดต่อที่ซิมพระรามสามสุขสวัสดิ์ได้เลย